เอาละครับเจ้าหมวดจะจุมครับ หลังจากตีพอ เฮือนเปิ้นแปลงมุงตองตึงที่เฮือนครูปุ้ย เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะไปโตยหาป้าโสภา เปิ้นอยู่ในรูปที่หันอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ สมัยเมื่อปีสองสองเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเปิ้นมาเอี่ยวแล้วก็เปิ้น เปิ้นถ่ายรูปป้าโสภาไว้ทั้งชุดเลยเมื่อปีสองสอง แต่ตอนนี้ได้ยินวนว่ายังมีชีวิตอยู่และเปิ้นกับขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ก็เลยจะไปโตย หาป้าโสภาว่า ไปถามเปิ้นว่าเป็นจะได้พ่องมาเดียวเนี่ย หลังจากที่ครั้งแรกเปิ้นมีหนุ่มๆมาถ่ายเนาะ อ่า เปิ้นว่าตรงไปนี่เนาะครูปุ้ยบอกตรงไปเถอะเนาะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ตรงไปเรื่อยๆ ครับ ถ้าบ่ปิดมันก็ดังละ แถวๆนี้ยังมีเฮือนแบบไตใหญ่เหลือนักอยู่แต่สมัยนี้เปิ้นจะเปลี่ยนหลังคากันละ หัวนี่ก็จะเป็นหัวไม้
อืมใครจะว่า
โอ้นี่ก็คน บ่เก่าเด้อ เนี่ย ห้องเมืองตีตั้งหน้าเนี่ย ห้องเมืองหน้าบ้านนี่นะ สมัยเมื่อก่อนที่บะมี บะมีเปิ้นแปลงนี่มันก็น้ำไหลหน้าบ้านสมัยนั้นมีการวาดรูปหรือถ่ายรูปตีหน้าเหมืองหน้าบ้านแต่นี่ก็ยังไหลอยู่อ่ะแสดงว่าน้ำดีขนาดเลยครับ อ๋อเฮือนบะเก่า แต่ดีขนาดเลยห้องเมืองหน้าเหมืองหน้าบ้านเนี่ย เด็ดขนาด นี่ ห้องเหมืองหน้าบ้านที่น้ำไหลอยู่อะครับเจ้าหมูเจ้าจุ๋ม อีห้องไปเสาะป่าก็ให้จะมีอยู่กะหา เดี๋ยวถามอีแม่นะยังมา
เนี่ยเนี่ยก้า นี่หรือเปล่า
ถามเหรอ
บ้านร้าน
ป้าป้าโสภา
ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้าน ป้าเจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่โสภานี่อยู่ตรงใดกะเจ้า
หลังนี้ อ๋อหลัง
อ๋อค่ะขอบคุณเจ้า
อ๋อเจอแล้วครับ อยู่วัดเมืองปอน ติดกับวัดเมืองปอนก็คือก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ปิด นี่แหละครับ เป็นว่าร้านก๋วยเตี๋ยว ป้าโสภาที่อยู่ในรูป จะอยู่หลังนี่เนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เนาะ แล้วป้อมีป้ออยู่ในรูปก็ ป้อมีอยู่ในรูปก็ หาป้อรูปของป้อมีมีอยู่ในที่เป็นถ่ายไว้ก็ บะหมี่เนาะ อ๋อขอบคุณครับป้อ นี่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  อ๋อเอ๊ะต้องถามว่าป้าโสภาคนไหนครับ
ค่ะว่าไงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อที่อยู่ในรูปนั่นมันก็
ฮะ
ตีเปิ้นมาถ่ายเมื่อปีสองสองถ่ายรูปป้าไว้กะ
เอ๊ะมีมีก่อนฮะ
มีมันก็ ตีถ่ายอยู่หน้าหน้าต่างนี่กะเออหรือหามน้ำ
ฮะ ตัวตัวชื่ออะไร ไม่ไออ๋อป้าอยู่ไอ้นั่นน่ะอยู่ เมื่อก่อนน่ะเหรอ
ครับ
ที่ขอบหน้าต่างน่ะเหรอที่ยืนตรงหน้าต่างน่ะเหรอ
ครับ
อ๋อใช่
แม่นมั้ยก็
เจ้า
อ๋อตีอยู่ยืนหน้าต่างใส่เสื้อสีฟ้าๆมั้ยก็
เจ้า
อ๋อแล้วตอนนั้นอายุเท่าใดครับ
ว่าไง เป็นละอ่อนอยู่แล้วสาวเออวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่น ผมเจอตัวแล้วครับ
นั่นนะ
อันนี้คือป้าโสภาสมัยนั้นก็ เปิ่นห้องว่าคนมาถ่ายห้องว่าน้องโสภาอีเนาะ กำลังวัยรุ่นอยู่อืม
อ๋อ
ครับตอนนั้นวัยรุ่นอยู่เนาะ ตอนนี้เท่าใดแล้วครับ
หกจะหกห้าแล้วค่ะ
จะหกห้าอ๋อก็ได้ผมกำลังมาโตยหา
ก็เลยอัดรูปไว้อยู่นั่นลูกสาวเห็น
ครับ มาโตยหาไป
นะ
ห้องอีแม่มาโตยหาอีแม่เนาะ
อ๋อ
ครับ
<laughs> จำไว้ค่ะจำปา
แม่จำได้ก็สมัยที่คนมาถ่ายรูปตอนนี้แม่รูปทั้งหน้าต่างเนี่ย น่าคือตอนนั้นอีแม่อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบปลายก็ค่ะ
สิบปลายเป็นสาวน้อยอยู่เนาะ
อืม เนี่ยน้อยๆอยู่
แล้วตอนนั้นมีแฟนหรือยัง
บะมี
อ๋อแล้วคนถ่ายรูปเปิ้นมา
มาฮู้จัก
บ่ฮู้จักเปิ้นมาขอ
เปิ้นถ้าจะสุ่มๆมากับหัวลูก
ส่งมามื้อเนาะให้อีอีแม่จัดงามนะน่ะ
อ๋อ มางาม
งาม
เหมือนแมวน่ะเหมือนมง
โอ้โหมันหน้าตาแบบไอ้นี่ ถ้าเป็นผมเป็นหนุ่มสมัยนั้นนี่ผมไปจีบเลยนะนั่น
นั่นนะโอ้
โอ้โหน่าฮักน่าจังขนาดเลยนะน่ะ
ย อื ม
บริสุทธิ์ผุดผ่องแต้ๆเลยเนาะ แล้วตอนนั้นอายก่อ
อะ อายค่ะ
อ๋ออาอาคิดตังค์ก่อนคิดตังค์กัน
เป็นคนขี้อาย ก็ก็เหินนะลูก สามสิบกับมีแคบหมู สามสิบห้า
ครับ อันนี้ก็
สามสิบห้า สี่สิบ
นี่ เป็นว่าเป็นแม่เลี้ยงขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นี่
ห้าสิบ เจ้า
อันนี้อยู่เมืองปอนเนาะ
หาตัวมายากเนาะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูแม่ขายก๋วยเตี๋ยวหมู
คน เจ้า
ธรรมดาสห้าพิเศษสามสิบ
เจ้า
ก็เดี๋ยวผมจะกินสามสิบ
เจ้า
เหมยเอาอย่าง อืม
มีแต่หมูเนาะแม่เนาะ
เจ้ามีแต่หมูหมูลูกชิ้นค่ะ
นี่หมู อันนี้คือหมู หมู
หมูก็ลูกชิ้นลูกชิ้นก็ลูกชิ้นหมูทำมันนะลูกเนาะ
ครับหมูหมดเลย
หมูหมดเลย
เดี๋ยวก่อน เจ้าหมูจะงง เดี๋ยวผมว่าอีแม่เป็นไผเดี๋ยวผมจะเพิ่งไปพอหูปสมัยเปิ้นมาถ่ายแม่ไว้
ขึ้นไปเลยค่ะ เจ้า
นี่ไง นี่ไงครับเจ้าหมูครับ นี่ไง นี่ไง
โอ้
นี่สมัยไม่เป็นวัยรุ่นสิบปลายเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
อืม โอ้คนแก่ยัง
ครับเนี่ยวัยรุ่นขนาดเลยเนี่ย
ยังอยู่เนาะ
ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นละอ่อนสิบปลาย
เจ้า
ยังมีใครมาจีบแต่ตอนนั้นนะ
อืมมีใครเหรอ
อ่า น่าผมก็เลยมาโตยหายแม่เนี่ย ตามหูปเนี่ย
นั่นนะ
เออ มาโตยหายแม่ตามหูปเนี่ย
อ๋อยังมาตัวหาตัวหาอย่างอ่ะ
มาถามเปิ้นบอกว่าถามครูปุ้ย ครูปุ้ยเออขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นี่ขายน้องพลอยตี เปิดร้านกินหนมมานะ น้องพลอยก็บอกว่า
เจ้า
เออ มาที่เนี้ย ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นี่
อืม เปิ้นมาตัวหาอย่างอ่ะเจ้า
ใครใครมาสอบถาม ใครมาว่าเป็นจะได้พ่องนี่บัดเดียวนี่เป็นจะได้พ่อง
อ๋อ อืม
ล่าสมัยนั้นบ้านนี่แม่อยู่หลังไหน
หลังนี้นะเจ้ามันเป็นหลังเก่าหลังสมัยก่อนน่ะเนาะ
หลังเก่า ครับ
อยู่หน้าปรางนี่เลยกับแม่
บ้านสมัยก่อน ค่ะอันนี้อันนี้หลังนี้มาใจ
อ๋อหลังนี้บ่ใจ
อ่ะ รื้อไปละ
แต่เมื่อก่อนหลังเก่า
หลังเก่าหลัง
ล่าตินอันนั้นป่องนะป่องตั้งหลุมตั้งบน
น้อยๆนะ มีชั้นเดียวค่ะมีชั้นเดียวเจ้าชั้นเดียวเป็นบ้านชั้นเดียว
มีชั้นเดียว อ๋อ ครับ
หลังน้อยๆ
หลังน้อยๆเนาะ
อืม
เปิงขนาดเนี่ย ต้องขอบคุณช่างภาพที่เปิ้นถ่ายรูปให้แม่ไว้เนาะ เนาะ
<laughs> มาฮู้ไข่มาซุ่มๆถ่ายนะ
กะ
ใครฮู้จักคนถ่ายมันจะ
อืมตอนนั้นบอกฮู้เนอะผมบ่ได้มา
อ๋อ
แต่แต่บอกฮู้ว่าคนถ่ายเนี่ย ต้องขอบคุณที่เปิ้นถ่ายรูปให้แม่ไว้
มีหลายคนนะในบ้านที่เขาถ่ายกันเนาะ
เออเนาะ
อืมที่หาบน้ำก็มี
ครับ ที่หาบน้ำที่หาบน้ำนั่นชื่ออย่างนี้ อ๋อ ที่หาบน้ำปลาส่อง
ปลาสองปลาสองเจอบ้านป้าเนียง
ยังเลยอยู่หลังไหนบ่ฮู้
แล้วขึ้นไปนี่อยู่ขึ้นขึ้นไปนี่นะมีสะพานเนาะ
อ๋อคือ ครับ
ติดสะพานนั่นน่ะ
ติดสะพานทางขวาใจทางขวา
บ้านนั่นน่ะ ตังนี้ตังนี้
อ๋อทางซ้ายเนาะเปิ้นเย็บผ้าอีกอะ
เจ้าเจ้า มีหลังเดียวได้เย็บผ้า
อ๋อ เดี๋ยวต้องกินก๋วยเตี๋ยวจากฝีมืออีแม่ก่อน อีแม่ล่าเมื่อก่อนห้องเหมืองหน้าบ้านนี่มันก็มีไหลตลอดนี่กะ
มีไหลตลอดเนี่ย
บัดเดี๋ยวนี้ก็ไหล
ไหลเจ้า
บ่เคยแห้งเลย
ไหล ไม่แห้งเลยค่ะ
โอ้ยยังมาดีเนาะ
ไม่แห้งค่ะ
ว่าน้ำดีขนาดเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้โหตะกี้ผมขี่มามันก็ไหล เนี่ยห้องเมืองต้องฟังพูดนะที่เปิ้นทายกันไว้เนาะแม่เนาะ
ฝั่งปูนกับฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่ก่อนนี่เหมืองมันจะต่ำกว่า บ้าน บ้านจะสูงกว่าเมืองในนี้เขาเอาดินมาถมถมจริงๆอะเนาะ
อ๋อ ครับ อ๋อถมถมนี่แหละ
อืม
แล้วตอนนี้แม่มีลูกกี่คน
สองคนค่ะ
สองคนใหญ่หมดแล้วเนาะ
ใหญ่หมดละทำงานหมดละ
อืม
มีครอบครัวแล้ว
นี่ครับกินก๋วยเตี๋ยวที่แม่ก่อน
เจ้า
หาละเจอแม่ละก๋วยเตี๋ยว
เอาเลยค่ะ
ผมพิเศษเนอะ
จ้ะเอารวมเนาะ
ครับรวมครับแม่
ค่ะ จ้ะ
น้องเอาหมี่ขาวลูกชิ้นหมูจ้ะแม่
จ้ะจ้ะ
จมูจะจุมครับ แม่แอวเมืองปอนมาโตยหาคนในหูปมาหากิน มาหากินก๋วยเตี๋ยวตีบ้านอีแม่ อีแม่โสภาตัวเนอะ <laughs> เออคนในหูปนี่นะ
<laughs>
นี่แหละมาถามอีแม่ว่าเป็นไดเออลืมถามแม่แล้วสมัยนั้นเป็นไดพ่อง
สมัยก่อนอะเนาะ
สมัยก่อนเป็นจะได้พ่อง
มันก็ดีกะ ดีกว่าสมัยนี้
ดีอย่างไรครับแม่
อืมมันมีแน่กะมีโรคมีอย่างนั้นเนอะ
บ่มีโรคสักอย่างเนาะ
อ่า
คนก็ใจดีกันใจดีกันเนาะ
อ่า มีการมีงานก็ไปช่วยกัน
เออ
เอากันเป็นกัน
แล้วแม่เป็นจังฟ้อนก็สมัยก่อน
อ่ะฟ้อนมาจ้าง
อ๋อบ่ได้ฟ้อน
<laughs> ฟ้อนมาจ้าง
<laughs> อ๋อ
<laughs> ถ้าเป็นให้ให้ดิเออเก่ง
เก่ง <laughs> แสดงว่าให้เก่ง
<laughs> ให้เก่ง
ให้เก่งขนาด
จ้ะ
อืม ถ้าเป็นเมืองปอนนี่กว้างขนาดนั้น นี่ครับบ้าน
ไอ้ยังก็หามาเนี่ยฮะลูก
ครับ อันนี้
เข้ามาเมืองปอนครั้งแรกกะว่า มาหลายครั้ง
เตื้อที่สองแล้วครับ
สองแล้วค่ะ
ครั้งที่สองแล้วเนาะ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นลานก้าหน้าบ้าน
วันนี้มาถ่ายบ้าน
บ้าน
อ๋อบ้านป้าคำหลัวเหรอคะ
แม่โสภานี่จะอยู่ติดกับวัด วัดเมืองปอน วัดเมืองปอน นี่นะครับ
ลูกเอาหมี่ขาวลูกชิ้นเนาะ
เนี่ย
เจ้า วัดนี่ก็วัดเก่าแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
เนี่ยวัดเมืองปอน
วัดเก่า
เข้าไปแอววัด
คืออยู่แม่เปิ้นก็จะอยู่ตั้นนี่พอดี
เก่าวัดเดิม
มีตู้เจ้ากี่ตนเจ้า
เนี่ยถ้าจะหมูจะจุมมาแอวเมืองปอน
มีอยู่สองตนค่ะ
ก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนก็ได้ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูฝีมือของแม่โสภา อันนั้นคือหมูรวม
อืม ของอ้ายอะหมูรวมของน้องลูกชิ้นหมูล้วน
เอาหมูรวม ลูกจิ้น ลูกจิ้น หมูล้วน เส้น
อันนี้ได้แถมลูกชิ้นถึงสองแกนแม่
อ๋อ นะนะครับ มาเนอร์จะหมูจะจุ๋ม มาแอวเมืองปอน ลวดมากิน ก๋วยเตี๋ยวหมูตีเฮือนแม่ แม่โสภา คนในฮูก คนงามในฮูก แม่ครับ สมัยเมื่อสาวมีบ่าวตีไหนมาจีบแม่เหรอ
อืมก็มีเหมือนกันนะลูกตามในบ้านเนี่ยเนาะ
หนุ่มและสุดท้ายในการทหารอากาศที่กา คนกรุงเทพ
<laughs>
มาเจอแม่ตีบ้านนี่
จ้ะ
แม่ก็เลยตกหลุมรักเปิ้น
อืมยอมรับ
เปิ้นรอหน้าตาดีครับแม่
คาคารมเปิ้นดีอะเนาะ
คารมไม่ดีคนไทยอะเนาะ อ่
<laughs>
อแล้วสมัยก่อนนี่เปิ้นมานี่แม่ด้วย ตังกี่หมื่นเนาะ
มาถึงหมื่นค่ะ
สมัยก่อนจะได้นี่
สมัยก่อนนี่ โอ้ยพันหนึ่งพันห้าก็ songpan ก็นักแล้วเนาะแต่ก่อนในเงินมัน
ครับ แล้วก็ของมั่นเหรอ
มามีค่ะ
บ่มีเนาะ
อ่ามีลูกสาวกับลูกบ่าวนั่นแหะของมัน
อ๋อ <laughs> แล้วมีลูกสองคน
<laughs> ค่ะ
แล้วแต่นี่ป่อเปิ้นเสียละ
เสียแล้วค่ะ
ก็เลยปิกมาอยู่ แต่เดิมนี่แล้วเมื่อก่อนก่อนนี่แม่จะปิกมาแล้วเฮือนนี่ละไว้ฟังคือไผอยู่อ่ะ
แม่
แม่
อ่ะแม่กับพี่บ่าว
อ๋อ ครับ
สอง
ตอนนี้แม่ไปอยู่แล้วเนาะ
มาอยู่เสียหมดแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะเหลือพี่สาวคนเดียว
แล้วสมัยเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมืองปอนนี่ลาดยางก็แม่ถนน
มาลาดค่ะทางลูกลังลูกลังค่ะ
จำได้ก่อ ลูกลังเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ถนนหน้าบ้านนี่นะลูกลัง
จ้ะจ้ะ
ล่าเฮือนนี่แม่นี่เป็นเฮือนชั้นเดียว
จันเดียว เปิ้นเนี่ยไอ้สมัยก่อนน้ำไม้ฝากเราไม้ไผ่มาซับซับซับเป็นฝาเนาะ
อ๋อ
ฝาบ้าน
โอ้เป็นหน้าตาจิ้มลิ้มมาเนี่ยเปิ้นให้เตี้ยวกายกลางกองนี่ละนี่แม่มา นี่แม่มาอยู่หน้าต่างกันเนาะมาป่องกันเนาะ โดนถ่ายรูปเลย
โดนถ่ายรูปเลยหมูตัวเลยเนาะ
<laughs> นี่แม่เลยเป็นคนดังเลย
<chuckles> เดี๋ยวจะเปิ้นจะมาขอไปแสดงหนังกันเนาะ
ถูกต้องแล้วครับเป็นนางเอกได้สบายแน่นะแม่
<laughs> คนล้างถ้วยเออ
<laughs> ไปขนาดนั้นได้ครับพี่แม่เป็นนางเอกกำแล้วก็ถ้าเป็นนางเอกนี่ทหารอากาศคนกรุงเทพก็คง
<laughs>
บ่มาจีบหนออ๋อ
<chuckles>
อ๋อหน้าตาจิ้มลิ้มมาแล้วนะ
<chuckles>
เอาละครับวันนี้ผมแล้วใจละ
พร้อม จ้ะ
ได้มาเจออีแม่ได้มาป้าอีแม่
จ้ะ
อีแม่โสภา
เจ้า
ตี โสภานามสกุลเนี่ยครับ
นามสกุลไอ้แฟนก็อยู่สุภาพค่ะ
สุภาพ
อยู่สุภาพ
อยู่
สุ
สุภาพ
จ้ะ
อ๋ออยู่สุภาพ ถ้าแฟนนี่แม่ ตอนนี้แม่ก็เลยเป็นโสภาอยู่สุภาพ
จ้ะ
อืม เอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุมครับถ้ามีโอกาสมาแอวเมืองปอนนี่นะแวะมากินก๋วยเตี๋ยวแวะมาโฮมแอล โฮมสเตย์ป้าคำหลู่เนาะ แล้วก็มากินกาแฟร้านกินนมมากินก๋วยเตี๋ยวห้านของแม่โสภาอยู่สุภาพคนในรูปที่หืนหัตที่หันในนี่เนอ แล้วมาฟังอีแม่เล่าเรื่องราวของ อ่าเมืองปอนเมื่อก่อนเนาะ แล้วเมื่อก่อนนี่แม่เขาก็หาบน้ำน้ำบ่ออยู่ตั้นนี้เหรอ
เจ้า หาบเจ้า นี่แหละเดี๋ยวนี้
น้ำบ่ออยู่ตั้นนี้เลยเหรอ
เจ้า
โอ้เมื่อก่อนคนจะมาหาบน้ำบ่อตั้นนี้
หาบน้ำบ่อเนี่ยเจ้ากินเนี่ย
มันมีอันเดียวกันแม่
มีหลายอันจ้ะน้ำบ่อวัดก็มี
อืม แล้วน้ำบ่อนี่เป็นน้ำบ่อของไผ
นี่แหละ หมู่นี่แหละกลางบ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อกลางบ้านนี่นะ
หมู่
เปิ้น
รวมๆกันเนี่ยค่ะ
รวมๆนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยสมัยก่อนนี่เป็นคนหาบน้ำจากนี่ไปมือ
หาบ
เอาละครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ กี่บาทครับ
ให้หมูสองอันนะแม่
หกเจ็ดสิบค่ะ
เอาละครับ ราคาถูก อิ่มเลยครับเจ้าหมูเจ้าจุม
ค่ะอิ่มเลยเจ็ด